สวัสดีครับ พี่น้องชาวลูกหนังทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้มาคุยถึงนักเตะที่เลี้ยงบอลพลิ้วหรือสายเทคนิคจ๋า แต่เราจะมาคุยถึงเครื่องจักรที่ขับเคลื่อนด้วยโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ คุยกันถึงคนที่ใส่สุดทุกวินาที ชนิดที่ว่าต้องมีคนโทรไปบอกกรรมการว่า เป่าจบได้แล้วโว้ย ไอ้นี่มันยังวิ่งอยู่ ใช่ครับ เรากำลังจะเจาะลึกไปถึงพาเวลเนดเวดฉายาที่หลายคนเรียกติดปากว่า ปอดเหล็ก 2 เท้า หรือ Furia Ceca หรือความเดือดดาลแห่งเช็กครับ ถามจริงนะครับ ใครทันดูเน็ตเวดเล่นบ้าง ถ้าทันคุณจะรู้ว่าเวลาเขาอยู่ในสนาม เขาไม่ใช่แค่ผู้เล่น แต่เขาคือพลังงานจลน์ที่เคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะนาทีแรกหรือนาทีที่ 90บวก4เสื้อของเน็ตเวดจะเปียกชุ่มด้วยเหงื่อ ชนิดที่ว่าสามารถบิดเอาไปต้มทำซุปได้เลย นี่คือแก่นแท้ของเน็ตเวดที่เราจะมาเจาะกันวันนี้ครับ เครื่องจักรที่ไม่เคยหยุดนิ่ง พลังในการยิงไกลที่อันตรายไม่แพ้กันทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวา และบทบาทที่เขาเข้ามาอุดรอยรั่วที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของยูเวนตุส หลายคนถามว่าทำไมเน็ตเวดถึงมีพลังวิ่งขนาดนั้น คืออย่างนี้ครับ สถิติสมัยที่เขาอยู่ยูเวนตุสคือเขาสามารถวิ่งได้ระยะทางเกิน 13-14 กิโลเมตรต่อเกม เป็นตัวเลขที่ปีกหรือกองกลางตัวรับบางคนยังทำไม่ได้ เน็ตเวดวิ่งแบบ box to box ที่แท้จริง คือรับบอลจากริมเส้น ตัดเข้ากลาง ลงมาช่วยแบ็กที่เส้นประตูตัวเอง จากนั้นวิ่งฉีกไปรอรับบอลอยู่หน้าเขตโทษคู่แข่งในจังหวะสวนกลับ มันคือการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ด้วยพลังงานล้วนๆ โค้ชหลายคนถึงก็บอกว่าการฝึกซ้อมของเน็ตเวดคือสิ่งที่บ้าคลั่งที่สุดที่พวกเขาเคยเห็น เน็ตเวดจะไม่หยุดจนกว่าจะทำภารกิจสำเร็จ ไม่ว่าจะต้องวิ่งเพิ่มอีกกี่รอบก็ตาม นี่คือที่มาของปอดเหล็กที่แท้จริงครับ ทีนี้มาดูเรื่องที่ทำให้กองหลังและผู้รักษาประตูทั่วอิตาลีต้องกุมขมับ นั่นคือลูกยิงไกลของเน็ตเวด เน็ตเวดมีความพิเศษที่หาได้ยากในโลกฟุตบอลยุคนั้น คือการยิงด้วยเท้าซ้ายที่ทรงพลังไม่แพ้กันเท้าขวา และที่สำคัญคือความเร็วในการตัดสินใจ เขาไม่ได้ยิงไกลแบบมั่วๆ แต่เขามองหาช่องว่างเล็กๆ หรือจังหวะที่บอลกระดอนจากพื้นนิดหน่อย แล้วตุ้มด้วยพลังที่รุนแรง และวิถีที่แปรปรวน ลูกบอลจะพุ่งแหวกอากาศเข้าไปซุกก้นตะข่ายอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะจังหวะที่เขาตัดจากริมเส้นเข้าใน หรือจังหวะที่บอลถูกเคลียร์มาถึงนอกกรอบเขตโทษ เขารอคอยโอกาสนั้นเหมือนนักล่าที่รอเหยื่อ ถ้าเน็ตเวดเข้าเขตอันตรายและกำลังจะง้างเท้า ผู้รักษาประตูต้องเตรียมตัวรับแรงกระแทกจากลูกกระสุน ไม่ใช่แค่การปัดบอล ประตูที่ตราตรึงใจแฟนทุกคนก็มีเยอะแยะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูที่ยิงใส่เรอัลมาดริดในแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศ ที่แสดงถึงความใจเด็ด หรือประตูที่ยิงให้ลาซิโอสมัยหนุ่มๆ ที่แสดงถึงพละกำลังดิบๆ ความอันตรายของการใช้สองเท้านี้ทำให้กองหลังไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าเขาจะไปทางไหน หรือจะยิงเมื่อไหร่ จะบังซ้ายก็อันตราย จะบังขวาก็โดนทำให้คู่แข่งต้องระดมผู้เล่นมาปิดพื้นที่รอบตัวเขา ซึ่งนั่นก็เป็นการเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีมคนอื่นได้ทำเกมต่อไป เน็ตเวดจึงเป็นทั้งคนทำลายและคนสร้างโอกาสไปพร้อมกัน เรื่องราวของเนดเวดจะสมบูรณ์ไม่ได้ ถ้าไม่พูดถึงช่วงปี 2001 ที่ยูเวนตุสตัดสินใจขายซิเนดีนซีดานออกไปให้เรอัลมาดริดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในตอนนั้น ลองนึกภาพความกดดันนะครับ คุณถูกดึงตัวเข้ามาแทนที่จอมทัพอันดับหนึ่งของโลก คนที่แฟนบอลรักและเทิดทูน ซึ่งมันแทบจะเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้เลย แต่เนดเวดทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขาไม่ได้พยายามเป็นซีดาน แต่เขาคือเนดเวดในเวอร์ชันที่ดีที่สุดเท่าที่โลกเคยเห็น เขาเข้ามาพร้อมกับสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ถ้าซีดานคือศิลปินที่วาดลวดลายด้วยปลายพู่กัน เนดเวดก็คือวิศวกรที่ควบคุมเครื่องจักรไอน้ำให้วิ่งเต็มกำลัง เขาใช้ความทุ่มเท พลังงาน และลูกยิงที่เฉียบขาด สร้างความแตกต่างให้กับทีม และผลลัพธ์ก็คือฤดูกาล 2002-2003 เนดเวดระเบิดฟอร์มอย่างแท้จริง พาทีมคว้าแชมป์สกูเดโตและทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แม้เขาจะติดโทษแบนในรอบชิงอย่างน่าเสียดาย ฟอร์มในปีนั้นทำให้เขาได้รับการโหวตให้คว้ารางวัลบัลลงดอร์หรือบัลลอนดอนต้องลำธารของลาวเรนแอสเปอร์ไปครองอย่างสมศักดิ์ศรี การได้รับรางวัลนี้ถือเป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า ความมุ่งมั่นและการทำงานหนักที่บ้าคลั่ง สามารถเอาชนะพรสวรรค์ในบางบริบทได้ และยังเป็นการตอกย้ำอีกครั้งว่ายูเวนตุสไม่ได้แค่รอดชีวิตจากการจากไปของซีดาน แต่พวกเขายังได้พบกับฮีโร่คนใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ท้ายที่สุดแล้ว เวลาที่เราพูดถึงพาเวลเนดเวดเราไม่ได้แค่พูดถึงนักฟุตบอลที่เก่งกาจแต่เราพูดถึงทัศนคติในการใช้ชีวิต เขาคือสัญลักษณ์ของการทำงานหนักที่บริสุทธิ์ เนดเวดอาจจะไม่ได้มีลีลาที่สวยงามเหมือนเพื่อนร่วมอาชีพหลายคน แต่เขามีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือความสม่ำเสมอในระดับที่สูงที่สุด ความเป็นผู้นำที่ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ใช้การวิ่งพิสูจน์ และแน่นอน ลูกยิงไกลที่ทำให้ทีมคู่แข่งต้องผวา ทุกครั้งที่เขาก้าวเท้าลงสนาม คือการประกาศว่า วันนี้ฉันจะวิ่งจนกว่าเท้าจะพัง และจะยิงจนกว่าตะข่ายจะขาด นี่คือพาเวลเนดเวดปอดเหล็ก2เท้า เครื่องจักรที่ไม่เคยหยุดนิ่งที่โลกฟุตบอลจะจดจำตลอดไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ